สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ episode ต่อไปวันนี้เรามาเยือนที่เมือง Zurich นะคะ วันนี้นินจะพาไปเดินที่ไหนนะคะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟ Zurich นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเดินออกจากสถานีรถไฟ Zurich นะคะ ไปทางด้านขวามือโอ้ขอโทษซ้ายมือนะคะ พาไปดูค่ะ พอเพื่อนๆเดินมาถึงตรงสะพานแล้วนะคะ ก็จะเห็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเรียกว่าลิมมัดนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของเมือง Zurich แล้วก็ตรงด้านหน้าเรานี้นะคะ มันจะมีสะพานเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งสะพานนั้นเป็นสะพานเหล็กที่ใช้ในการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Crash Landing on You นะคะ ถ้าใครต้องการจะมาตามรอยซีรีส์มาเก็บตรงนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะไปต่อแล้วนะคะตรงที่เราจะเดินไปต่อตรงนี้หลังจากตรงสะพานนี้จะไม่ไกลมาก ก็คืออยู่ตรงป้ายของตึกที่เขียนว่าคัมพารีตรงนั้นนะคะ ด้านล่างจะมีโพลีบาน ซึ่งเป็นคล้ายๆรถรางเล็กๆนะคะ ขึ้นไปที่ด้านบนของมหาวิทยาลัย Zurich นะคะจะพาไปจากจุดเมื่อกี้นะคะที่นินบอกนะคะ ก็คือตรงนี้คือโพลีบาน ซึ่งเป็นรถรางที่ขึ้นไปที่มหาวิทยาลัย Zurich นะคะ หรือ อี ที เอช ค่ะทำไมนินถึงขึ้นไปที่นั่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าทำไมที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะคะ คือมหาวิทยาลัยติดหนึ่งในสิบของโลกเลยนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดอันดับโลก ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะคะ มีชื่อเสียงในด้านเคมี คณิต และฟิสิกส์ และมีนักนักวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ที่ได้รับรางวัลโนเบลถึง สามสิบสอง ท่าน ถือว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีอันดับติดอันดับต้นๆของโลกได้เลย นั่นคือมหาวิทยาลัย Federal Institute Technology of Zurich นะคะ หรือชื่อในภาษาท้องถิ่นเรียกว่า Eidgenössische Technische Hochschule Zurich นะคะ ซึ่งที่นี่มีอะไร ที่นี่มีวิวที่สวยงามนี่เลยค่ะ วิวที่เพื่อนๆจะได้เห็นถ้าเพื่อนๆมาที่ อี ที แซด นะคะ คือจะเป็นวิวของเมือง Zurich หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ลงมาจากโพลีบาร์นะคะ ก็ให้เลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะคะ มันจะมีช่องทางเล็กๆ ซึ่งช่องทางนี้มันเป็นถนนคนเดิน ในช่องทางนี้ก็จะมีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร แล้วก็ผับบาร์ รวมถึงร้านอาหารชื่อดังที่หลายๆคนมาทานในสวิสด้วยนะคะ หลังร้านชูชิ นะคะ ซึ่ง เส้นทางนี้จะพาทุกท่านไปที่โกรสมุนเซอร์ซึ่งเป็นปลายทางนะคะ ที่เราจะไปอยู่ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ค่ะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารจีน ร้านอาหารสวิส ร้านอาหาร ฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็น ถนนที่ เหมือนกับเพื่อนๆก็สามารถมาเดินเล่นในยามกลางคืนก็ได้นะคะ มันเป็นถนนช้อปปิ้งและถนนคนเดิน ซึ่งเป็นประมาณแนวแบบนักท่องเที่ยวมากกว่านะคะ เพราะว่าถนนที่ Zurich มันจะมีสองถนนก็คือถนนไฮโซกับถนนที่เป็นถนนนักท่องเที่ยว ซึ่งถนนไฮโซนั้นนะคะ ก็จะเป็น Bahnhofstrasse ซึ่งจะมีพวกของแบรนด์เนมทุกอย่างจะอยู่ตรงถนนโซนนั้นนะคะ แต่ในถนนโซนนี้ก็จะไม่ค่อยมี มันจะเป็นแบบร้านค้าปกติเดินเล่นได้นะคะ ผมพาไปดู ในระหว่างเส้นทางนะคะ เพื่อนๆก็มาเจอร้านอาหารร้านนี้นะคะ ของโรงแรมแอดเลอร์นะคะ Swiss Küche ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ได้รับความนิยม ร้านนี้นะคะจะขายอาหารสวิสท้องถิ่นเป็นพวกชีสฟองดูรักเล็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสวิสนะคะ อีกหนึ่งในร้านขนมที่เพื่อนๆมา Zurich ไม่ควรพลาดคืนนี้นะคะ Konditorei Schober นะคะ ซึ่งเป็นร้านขนมเก่าแก่ของที่นี่ ร้านขนมโชเบอร์นี่นะคะ อยู่ตรงข้ามกับร้านนี้ชวาเซนบัคนะคะ เบื้องหน้าเพื่อนๆนะคะก็คือ Grossmünster นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์หลักประจำเมือง Zurich โดย location ในการก่อสร้างโบสถ์นี้นะคะ คือหลุมฝังศพของเซนต์เรกูล่าและเซนต์เฟลิกซ์ซึ่งเป็นนักบุญประจำเมืองนี้นะคะ ก็ได้ถูกสังหารและหลังจากนั้นน่ะก็นำศพมาฝังไว้ที่ตรงเนินปัจจุบันก็คือโบสถ์แห่งนี้นั่นเอง โดยพระเจ้าลุดวิก the Great ของราชวงศ์คาโรลิงเจียน และเป็นหลานของพระเจ้าชาล the Great นะคะ ผสมกษัตริย์แห่งราชวงศ์คาโรลิงเจียน ซึ่งเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ตระกูลหนึ่งที่ทำให้เกิดอาณาจักร Holy Roman Empire นะคะ ก็คืออาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆมายืนอยู่ตรงเขาเรียกว่า terrace นะคะของตัวโบสถ์ Grossmünster นะคะ ก็จะได้เห็นวิวแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวของตัว Frauenmünster นะคะ แล้วอันนี้คือโบสถ์เซนต์ปอลนะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดของ Zurich นะคะ โดยโบสถ์นี้นะคะ เป็นถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีหน้าปัดมาริกานะคะ ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลย นินพามาดูผู้หนึ่งนะคะ ชื่อว่าอูริชสวิงลีท่านผู้นี้มีความสำคัญกับคน Zurich มากเลย เพราะเนื่องจากเป็นผู้นำในการ ปฏิวัติทางศาสนานะคะทำให้สวิตเซอร์แลนด์กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นจุดเริ่มต้นของโปรเตสแตนต์นะคะ ร่วมกับชาวคาวิน ซึ่งชาวคาวินเนี่ยเขาจะเป็นทางด้าน เจนีวา แต่ในขณะที่สวิงลี่นะคะ จะเป็นทางด้านเหนือคือ Zurich และเขาเสียชีวิตจากการรบระหว่าง Zurich กับลูเซิร์นนะคะ เลยมีการตั้งเป็นรูปเคารพของเขาอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนตึกด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนะคะเขาเรียกว่าเฮมเฮาส์นะคะในในอดีตนะคะ ที่นี่เคยเป็นจุดที่เซนต์เลกูล่ากับเซนต์เฟลิกนะคะ ถูกสังหารก่อนที่จะนำศพนะคะ เข้าไปฝังไว้ที่ตรงโบสถ์โกรสมุนสเตอร์ตรงฝั่งนู้นนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ โบสถ์นี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นห้องสมุดเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เป็นตึกที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นี้นะคะอันนี้นะคะ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ตึกนี้ มันจะเป็นตึกที่ล้อมรอบด้วยน้ำทั้งสองฝั่งก่อนที่จะมีการถม ตึกเพื่อให้กลายเป็นพื้นที่และมีการตั้งอนุสาวรีย์ของสวิงลี่ตรงนี้นะคะ วิวแม่น้ำลิมมัดนะคะ วันนี้อากาศดีภาพก็เลยสวยไปด้วย ด้านหน้าเพื่อนๆนะคะนี่คือ Frauenmünster นะคะซึ่งเป็น Women Church ซึ่ง Women Church นี่นะคะสร้างโดยลุดวิกกษัตริย์แห่งราชวงศ์ Holy Roman Empire นะคะในศตวรรษที่ แปด โดยเขาได้สร้างเพื่ออุทิศให้กับฮิลเดการ์ดซึ่งเป็นลูกสาว ในสมัยแรกๆนะคะ Zurich นะคะถูกปกครองด้วยผู้หญิงนะคะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัด และหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นการปกครองด้วยผู้ชายสิ่งที่เพื่อนๆเห็นก็คือตรงม้าตรงนั้นนะคะ ซึ่งม้าตรงนี้นะคะก็คือฮันบอลแมนซึ่งถือว่าเป็น mayor ก็คือผู้ปกครองเมืองคนแรกของที่ Zurich นะคะที่ ลานที่อยู่ด้านข้างโบสถ์ฟราวมุนสเตอร์นะคะ ตรงนี้ในอดีตเคยเป็นตลาดมาก่อนนะคะ พอเพื่อนๆออกมาจากโบสถ์ฟราวมุนสเตอร์นะคะ แล้วเดินลงมาด้านหลังนะคะ ก็จะมาเจอกับตรงโซนนี้ เขาจะเรียกว่า Palace Plus นะคะ ซึ่ง Palace Plus นี้นะคะ จะถือว่ามีความสำคัญในแง่ของการเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารนะคะ โดยมีธนาคาร เครดิตสวิสอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ ยู บี เอส อยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวรอให้รถทำไปก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านขนมที่ชื่อว่าสปรุงลี่ซึ่งเป็นร้านขนมชื่อดังเลยนะคะ แล้วก็มีขนมอันนึงนะคะ คล้ายๆมาการองเขาเรียกว่าลักเซมเบอร์เกอรี่นะคะ ถือว่าเป็น signature ของทางร้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีของหวานอย่างอื่น ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถมาทานขนมมาทานของว่างกันได้นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าสำหรับสาย shopper นะคะ นี่เลย เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตามถนนเส้นนี้นะคะ นี่คือถนนช้อปปิ้งนะคะ แหล่งรวมแบรนด์เนมของ Zurich นะคะ อยู่ที่โซนนี้นี่เอง ไม่ว่าจะเป็น Prada Chanel Louis หรือว่าโซนนาฬิกาอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ตรงโซนนี้ทั้งหมดนะคะ จากนั้นก็มาเดินแซะเดินเที่ยวชม เรามาถึงจุดสุดท้ายในทริปนี้แล้วนะคะ ก็คือลินเดนฮอฟนะคะ เป็นสวนสาธารณะในสมัยอดีตนะคะลินเดนฮอฟเนี่ยค่ะเคยเป็นฐานทหารของอาณาจักรโรมันมาก่อนก่อนที่จะล่มสลายไป และจุดนี้นะคะ เคยมีการสร้างปราสาท และก็ศตวรรษที่ สิบสาม ก็มีการสร้างปราสาทเป็นของอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์โดยที่ตระกูลซาลิงเกนนะคะเป็นผู้ปกครอง ภายหลังตระกูลซาลิงเกนนะคะล่มสลายไปก็คือเนื่องจาก ซาลิงแกนที่ห้านะคะเบิกโทที่ห้าเนี่ยนะคะเขาไม่มีทายาทและเสียชีวิตไป เมืองต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของตระกูลซาลิงแกนเนี่ยก็ประกาศตัวเป็นอิสระรวมถึง Zurich ด้วยเหมือนกัน จนกระทั่งในปี หนึ่งสองเก้าหนึ่ง นะคะ สวิส อูริ อุนเทอร์วัลเดนนะคะ ก็ได้มีการจับมือรวมกันเพื่อที่จะ ปกป้อง กันและกัน และหลังจากนั้นนะคะ ลูเซิร์น Zurich ก็เป็นเมืองแรกๆนะคะ ที่ได้มีการเข้าร่วม ในสมาพันธ์แห่งนี้ด้วย นี่นะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนินสูง ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปตรงริมมุมมุมด้านนั้นนะคะเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นวิวของ แม่น้ำลิมมัด และก็วิวของเมือง Zurich นะคะ และก็จุดที่เป็นจุดถ่ายทำนะคะ เรื่อง Crash Landing on You ก็คือจุดตรงน้ำพุฝั่งนี้ เนี่ยนะคะ แล้วก็จุด ที่อยู่ใกล้ๆกับที่นั่งตรงด้านข้างนะคะ ซึ่งเวลา ถ้าเพื่อนๆอยู่ตรงจุดด้านนั้นนะคะ ก็จะเห็นโบสถ์โกรสมุนเตอร์เป็นฉากเบื้องหลังอยู่ เห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Crash Landing on You เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะกับทริป Zurich วันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถเดินเที่ยวได้เองนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และหากเพื่อนๆชอบใจนะคะ สามารถกดไลค์กดติดตามในช่องของนินได้ด้วยนะคะ ก็วันหน้าจะเป็นทริปอะไร เดี๋ยวนินจัดมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนจบ สวัสดีค่ะ